สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้มันจะพาเพื่อนๆมาทำไวน์ลูกหว้าแสนอร่อยไว้ดื่มกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบและอุปกรณ์หลักๆในการทำไวน์กันเลยจ้า นี่คือผงยีสต์นะคะ อ้อมใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ขวดโหลค่ะไว้สำหรับหมักไวน์ค่ะ แล้วก็ต้องมีขวดแก้วเพื่อที่จะใส่ไวน์ไว้ดื่มในตู้เย็นไว้นานๆนะคะ แต่ว่าทุกอย่างคือเราต้องนำไปต้มเพื่อฆ่าเชื้อโรคนะคะ ไม่เช่นนั้นจะทำให้ไวน์ของเราบูดได้นะคะ อันนี้ก็คือลูกหว้านะคะ ที่เก็บมาจากต้นสดๆเลยนะคะ ยังเดี๋ยวจะไปล้างทำความสะอาดให้ดีๆนะคะเพื่อนๆจะคัดเอาลูกที่สวยๆจะไม่เอาลูกลูกอ่อนๆอย่างนี้ก็จะไม่เอานะคะ นี่นะคะ ลูกหว้าที่คัดแล้วนะคะ อ้อมก็จะคัดเอาแต่ลูกใหญ่ๆสวยๆไม่ไม่เอาลูกอ่อนไม่เอาลูกเล็ก แล้วก็ลูกที่มีรอยแผลช้ำก็ไม่เอานะคะเอาละค่ะเพื่อนๆก็มาถึงขั้นตอนการคั้นลูกหว้านะคะ คั้นให้เขาแตกเลยนะคะค่ะถ้าเพื่อนๆได้ลูกหว้าที่มีรสฝาดออกจะฝาดมาสักนิดนะคะ อ้อมมีวิธีแนะนำนะคะ การแก้รสฝาดของลูกหว้าก็คือให้ใส่ถุงถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เอาไปผึ่งแดดไว้ค่ะ ให้มันให้มันคายให้มันสุกมากยิ่งขึ้นนะคะเพื่อนๆคือมันเหมือนการบ่มลูกหว้าเพราะว่าเราเก็บมาสดๆจากต้นมันก็คือมันมันจะมีความสดเกินนะคะเพื่อนพอมันสดมันจะมีรสฝาดนะคะ ลูกหว้า เราอ้อมก็จะเอาไปใส่ถุงพลาสติกนะคะ ไปใส่ถุงพลาสติกแล้วก็ เอาไปตากแดดเลยค่ะเพื่อนๆหนึ่งวันนะคะ แล้วก็มาชิมดูคือทีนี้ลูกหว้ามันก็จะสุกกว่าเดิมค่ะ แล้วมันก็จะ มีรสหวานอร่อยกว่าเดิมนะคะ แล้วก็จะหายฝาดด้วยค่ะเพื่อนๆขยำไปเลยค่ะเพื่อนสีสวยเชียวภาชนะก็ล้างทำความสะอาดให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าภาชนะมันถ้าภาชนะของเรามัน ไม่สะอาดนะคะ เพื่อนมันจะทำให้ไวน์เราบูดได้นะคะ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเติมน้ำลงแล้วก็ จะเอาตะแกรงมากรองนะคะ จะไม่เอาเม็ดมันไปต้มนะคะ จะคั้นเอาแต่น้ำนะคะ จะใส่น้ำแล้วก็กรองนะคะ แล้วก็ค่อยไปต้มอีกทีนึง เม็ดมันมีรสฝาดนะ พอเราไปต้มเม็ดมันด้วย มันจะทำให้น้ำลูกหว้าของเราฝาดนะคะเพื่อนๆ ทีนี้อ้อมก็จะเทน้ำลงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเวลาเราต้มสีมันจะเปลี่ยนอีกนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆทีนี้เราก็จะกรองเอาน้ำลูกหว้านะคะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาน้ำลูกหว้าไปต้มนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆถึงขั้นตอนเอาน้ำลูกหว้ามาต้มนะคะ ตั้งหม้อนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วอ้อมก็จะเติมน้ำเพิ่มนะคะเพื่อนๆเพราะว่าอ้อมทำหกลิตรนะคะตามปริมาณถังหมักไวน์ของอ้อมนะคะหกลิตรค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆตอนนี้น้ำลูกหว้าของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะร้อนจัดมากแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำการเติมน้ำตาลทรายนะคะก่อนที่จะเติมน้ำตาลทรายเพื่อนๆต้องชิมน้ำลูกหว้าของตัวเองก่อนนะคะว่ามีรสแบบไหนจะได้กะถูกนะคะของอ้อมจะเป็นออกประมาณออกเปรี้ยวนิดนึงนะคะเปรี้ยวๆก็แล้วก็หวานนิดหน่อยแต่แต่ไม่ได้หวานมากก็คือขาดน้ำตาลนะคะเปรี้ยวโอเคแล้วแต่ว่าขาดความหวานนะคะอ้อมใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ อ่าเพราะว่าน้ำตาลทรายแดงเวลาเราใช้เราเติมไปคือน้ำลูกหว้าของเราจะมีสีสวยขึ้นด้วยนะคะอ้อมจะใส่สักสี่ทัพพีก่อนนะคะเพื่อน แล้วก็ค่อยมาชิมนะคะแล้วอ้อมก็จะชิมนะคะเพื่อนๆว่ามันมีว่ามีรสยังไงนะคะ โอ้ยร้อน <coughs> มันร้อนโอ้ย โง่นะ รู้ว่าร้อนก็ไม่เป่าเลย ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะต้มลูกหว้าเสร็จแล้วพักน้ำลูกหว้าให้เย็นแล้วค่อยไปบรรจุในถังหมักนะคะถังหมักไวน์นะคะ ปิดแก๊สแล้วก็พักให้เย็นนะคะ แล้วค่อยมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็จะมาทำการปลุกยีสต์โดยการใช้น้ำลูกหว้าอุ่นๆมาเทใส่กับผงยีสต์ของเรานะคะ จะเทผงยีสต์ โอ้ย หกเลยไปเท่าไหร่แล้วน่ะ ไปอีกปลายช้อนแล้วกันโอ้ย แค่นี้พอนะคะเมื่อกี้มันหกไปละ ก็จะคนคนให้ ผงยีสต์ละลายนะคะ ระหว่างที่รอให้ยีสต์ละลายก็เราก็จะมาเทน้ำลูกหว้าลงในโหลนะคะ อ้อมก็จะใช้ผ้าขาวบางนะคะ มาปิดปากโหลไว้ก่อนนะคะใช้ยางรัดไว้นะคะ จะได้ให้แน่นๆนะคะ นี่ เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ได้เกือบเต็มโหลนะคะ ยีสต์เริ่มละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปเทใส่โหลเลยนะคะ ก็จะเอา นี่นะคะ เทยีสต์ลงเลยค่ะ จะไม่คนนะคะเพื่อนแล้วก็จะทำการปิดฝานะคะปล่อยให้ยีสต์เขาทำงานเลยนะคะ เสร็จแล้วจะใช้ผ้าขาวบางนะคะเพื่อนๆปิดตรงปากเขาไว้นะคะแล้วก็เอายางรัดอย่างนี้นะคะเอาหนังยางรัดเขาไว้นะคะ แล้วก็ปิดฝาพอหลวมๆพอนะคะไม่ต้องแน่นนะคะปิดแค่ว่ากันฝุ่นลงนะคะ แค่นี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ยีสต์ทำงานนะคะเพื่อนๆอ่ามันจะเป็นฟองมันจะดันขึ้นนะคะต้องมีที่ระบายอากาศให้เขานะคะ นี่ค่ะ อ้อมจะหมุนแค่นิดเดียวพอ โอเคแค่นี้พอค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะก็อ้อมจะทิ้งไว้ประมาณอาจจะสิบหรือสิบสี่วันนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะเพื่อนๆเมื่อครบสิบวันแล้วนะคะเนี่ยอันนี้ผ่านไปสิบวันแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวอ้อมจะทำการน็อกยีสต์นะคะอ้อมจะกรองใส่หม้อใบนี้เสร็จแล้วก็จะไปต้มอีกทีนึงนะคะเพื่อที่จะน็อกยีสต์นะคะน็อกยีสต์ก็คือการฆ่ายีสต์นะคะเพื่อนๆไม่ให้ยีสต์มันเพิ่มความแอลกอฮอล์เพิ่มขึ้นนะคะเดี๋ยวจะเมาถ้ายีสต์มันเพิ่มขึ้นอีกก็คือมันก็จะจะแรงขึ้นแล้วก็จะรสชาติอาจจะเปลี่ยนขึ้นนะคะเพื่อนมันจะมันจะขมขึ้นนะคะแล้วก็จะกินยากจะเมานะคะตะแกรงถี่ไม่พอนะคะเพื่อนอ้อมจะใช้ผ้าขาวบางเพิ่มนะคะจะได้มีเศษอะไรลงมาในน้ำไวน์นะคะมันจะได้ใสๆค่ะจะได้แดงสวยนะคะ ไม่ได้มีเศษอะไรมากหรอกค่ะแต่อยากให้มันใสๆจากนั้นเราก็นำไวน์ของเรามาต้มเพื่อทำการน็อกยีสต์นะคะเพื่อนๆตอนต้มก็จะมีฟองหน่อยนะคะเพราะว่ามันเป็นฟองของยีสต์นะคะต้มให้น้ำร้อนพอประมาณนะคะเพื่อนๆไม่ต้องให้เดือดพล่านนะคะเสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สเลยค่ะแล้วก็พักให้เย็นแล้วก็เดี๋ยวเราจะมากรอกไวน์ใส่ขวดไว้ดื่มกันนะคะ เมื่อน้ำไวน์เย็นแล้วเราก็มากรอกใส่ขวดเลยนะคะเพื่อน สีสวยนะคะเพื่อนๆสีสวย จากนั้นเราก็นำไวน์เข้าแช่ไว้ในตู้เย็นและสามารถเก็บไว้ดื่มได้เป็นเดือนๆเลยนะคะเพื่อนๆอยากดื่มตอนไหนก็ออกมาดื่มได้เลยจ้า